สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Content AI Live by TU-RAC รายการที่จะพาคุณไปมองประเด็นสังคมผ่านเลนส์วิชาการครับ วันนี้ผมบูมและ
นัดค่ะ
เรามาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจ และเป็นประเด็นสำคัญในสังคมบ้านเราอย่างต่อเนื่องเลยครับ ในหัวข้อเงินวัดไม่ใช่เงินพระ บทความวิชาการโดย รองศาสตราจารย์ ดรสมชาย สุภัทรกุล
ใช่แล้วค่ะบูม ประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองของวัดและพระสงฆ์เป็นข่าวฉาวที่เราเห็นกันบ่อยมาก จนหลายคนเริ่มรู้สึกหมดศรัทธา และดูเหมือนว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่มีการจัดการที่ชัดเจนเท่าไหร่
นั่นแหละครับ แต่ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากมหาเถรสมาคมนะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนที่ผ่านมา มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบกฎเกณฑ์ใหม่เกี่ยวกับการจัดการศาสนสมบัติของวัดครับ
กฎเกณฑ์ที่ว่านี้มีรายละเอียดอะไรบ้างคะ
หลักๆมี 2 ข้อเลยครับ ข้อแรกให้วัดเปิดบัญชีธนาคารในนามของวัดเท่านั้น และผู้มีอำนาจลงนามถอนเงิน หรือสั่งจ่ายเช็คต้องมีอย่างน้อย 3 คน คือ เจ้าอาวาสไวยาวัจกร และบุคคลที่เจ้าอาวาสเห็นสมควร
โอ้โห เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากเลยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ไม่มีกฎแบบนี้มาก่อนเลย มันเป็นเรื่องพื้นฐานที่ควรจะมีมานานแล้ว
เห็นด้วยเลยครับคุณแนทส่วนข้อที่ 2 ก็คือ ให้วัดต้องทำบัญชีรายรับรายจ่าย รายงานเงินคงเหลือเป็นประจำทุกเดือน และส่งให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทุกปีครับ
ฟังดูเป็นเรื่องดีนะคะ แต่กฎเกณฑ์เหล่านี้จะเพียงพอที่จะสร้างความโปร่งใสและฟื้นฟูศรัทธาของประชาชนได้จริงหรือเปล่าคะ
คำตอบคือยังไม่พอครับ เพราะนี่เป็นแค่แนวปฏิบัติขั้นต่ำที่เหมาะกับวัดขนาดเล็กเท่านั้น แต่สำหรับวัดใหญ่ ๆ ที่มีเงินหมุนเวียนหลักล้าน หรือหลักร้อยล้าน ยังต้องใช้หลักการที่โปร่งใสกว่านี้ครับ ซึ่งบทความของรองศาสตราจารย์ ดรสมชาย สุภัตรกุล จาก TU-RAC ได้แนะนำไว้ 4 ข้อครับ
มีอะไรบ้างคะ
เรื่องแรกครับ วัดต้องจัดทำงบการเงิน ไม่ใช่แค่บัญชีรายรับรายจ่ายธรรมดา โดยงบการเงินจะรายงานสถานะทางการเงินทั้งหมด ทั้งสินทรัพย์หนี้สิน และส่วนของทุนของวัดครับ
และข้อที่ 2
งบการเงินนี้ต้องได้รับการตรวจสอบโดยผู้สอบบัญชีรับอนุญาตครับ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือว่าข้อมูลที่รายงานมานั้นถูกต้อง
ข้อที่ 3 ก็คืองบการเงินที่ตรวจสอบแล้วต้องนำส่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และที่สำคัญต้องเผยแพร่ต่อสาธารณะ เหมือนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ วัดต้องมีระบบควบคุมภายในที่รัดกุม เช่น การกำหนดผู้มีอำนาจอนุมัติ การออกใบเสร็จรับเงิน และการทำเอกสารประกอบการเบิกจ่ายทุกครั้ง
นั่นก็เพื่อสร้างค่านิยมใหม่ว่า เงินวัดไม่ใช่เงินพระนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ เจ้าอาวาสไม่ใช่เจ้าของวัด เงินของวัดต้องใช้เพื่อกิจกรรมของวัดเท่านั้น การใช้หลักการเหล่านี้จะช่วยให้ทุกฝ่ายทำหน้าที่อย่างระมัดระวังมากขึ้น และทำให้ธุรกรรมต่างๆ โปร่งใสและตรวจสอบได้ครับ
เป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราสามารถนำหลักการทางการเงินมาใช้กับวัดได้อย่างเป็นระบบ ก็จะช่วยฟื้นฟูศรัทธาที่สูญเสียไปให้กลับคืนมาได้
ผู้ฟังท่านใดสนใจอ่านฉบับเต็ม ติดตามได้ที่กรุงเทพธุรกิจ คอลัมน์ Now and Beyond by TU-RAC ได้เลยครับ
หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รับความรู้ทางวิชาการดีๆ แบบนี้ไปด้วยกันนะคะ
และสำหรับครั้งหน้า The Content AI Live by TU-RAC จะมาพร้อมกับประเด็นน่าสนใจอะไรอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ